ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับช่องผมอีกแล้วนะครับ ทำง่ายให้ยากครับ ครับ วันนี้ก็จะมา บอกเทคนิคแชร์ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ที่แบบว่าสังเกตโดยบังเอิญเนาะ บอกตรงๆเลยว่ามันบังเอิญอะ ผมก็ใช้ชีวิตมาแบบไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ เรื่อยๆชิวๆ บังเอิญมีอยู่วันหนึ่ง ผม ไปเปิดจุกเติมนะ ผมถึงได้สังเกตเห็น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ซึ่งมันมันตรงกับ กับที่ผมเคย ทำอะไรบางอย่างไป เนาะ อืม ก็เลยทำให้คิดได้ว่า อ๋อ ใช้แบบนี้ก็ได้ครับ ดูเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ว่า ว่ามันโอเค เบื้องต้นนะ สังเกตแบบเบื้องต้น ดูเบื้องต้นน่ะ ว่ามัน มันยังใช้งานได้อยู่ ยังชาร์จอยู่ อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง ไดชาร์จรถไถครับ ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็ยังอยู่กับผมก็ยังไม่เคยซ่อมไม่เคยทำอะไรเนาะ แต่ว่าสายไฟเนี่ยไม่ค่อยดีละ โชว์ไม่ชาร์จเป็นบางครั้ง แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซึ่งผมก็เห็นแล้วครับ มันรอยต่อสายไฟเนาะ ไม่ค่อยดี อันนี้จอดอยู่ตรงนู้นครับ จอดอยู่หน้าบ้าน ผมดับเครื่องไม่ได้ครับ ตอนนี้เจอปัญหาว่าสะพานไฟไดสตาร์ทครับ น่าจะสกปรก คือดับเครื่องไม่ได้ครับ เมื่อกี้ผมออกไปวอร์มมาครับ ก็เกือบไม่รอดครับ วอร์มระบบไฮดรอลิกด้านหน้าครับ ตกหลุมใหญ่ครับ ล้อหน้าดับ โอ้โห เกือบกลับบ้านไม่ได้ครับ คือ สตาร์ทอยู่หลายทีครับ คือมันดังแตะแตะแตะอย่างเดียวเนาะ ผมก็พอจะจินตนาการได้ว่ามันมัน เกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าหน้านี้มันออกอาการมาแล้วครับ แต่ว่ายังเป็นไม่หนัก ตอนนี้เป็นหนักแล้วครับ เดี๋ยวคงจะต้องได้รื้อรถอีกแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องดูไดชาร์จก่อนเนาะ ไดชาร์จเราจะดูยังไงว่า มันชาร์จหรือไม่ชาร์จ ดูแบบง่ายๆเนาะ เดี๋ยวคุยกันตรงนี้ก่อน คุยกันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าผมไปไกลรถแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบ อธิบายแล้วฟังไม่ค่อยได้ยิน ก็คือเราไปถึงครับ อันนี้ผมเป็นแบตน้ำนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ครับ แบตน้ำนะ แต่เป็นแบตแห้งนี่อาจจะใช้วิธีการผมไม่ได้ ว่าชาร์จหรือไม่ชาร์จ จะเช็คยังไง จะดูยังไงครับ เบื้องต้นครับ ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรครับ ไม่ได้ดูหลอดไฟนะครับ ว่าดับหรือไม่ดับ อันนี้ผมดูที่หม้อแบตโดยตรงเลยนะครับ คือเปิดฝาเติมน้ำกลั่นแล้วดูเลย ว่าชาร์จหรือไม่ชาร์จ ก็คือผมมีที่ชาร์จอยู่ ตู้หนึ่งครับ เอาไว้ชาร์จแบตแหละ เวลารถไม่ออกวิ่งนานๆ ผมก็จะ ปลดสายออกแล้วก็ใช้ที่ชาร์จนะครับ ชาร์จ ชาร์จเข้าแบตโดยตรงเลยเนาะ ก็ไม่มีนะครับ ก็เปิดน้ำกลั่น ไม่ใช่ครับ เปิดฝาแบตเติมดูระบบดูระบบน้ำกลั่น แล้วก็ ถ้ามันแห้งก็เติมให้ได้ลำดับ แล้วก็ คีบชาร์จแค่นั้นเองครับ แล้วพอมันชาร์จเนี่ย เราจะสังเกตว่า เราเดินไปดูเนี่ย ฝาพอเราเปิดทิ้งไว้อยู่แล้วครับ ตอนชาร์จ เราจะเห็น น้ำกลั่นมันเดือดขึ้นจากแผ่นธาตุเนาะ ปุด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 ขึ้น แสดงว่ามีการชาร์จไฟเข้าระบบ คือตรงนี้เองครับ ผมก็เลย เอามาเปิดดู บนตัวรถเลยครับ เปิดดูบนตัวรถเลยครับ ขณะที่ว่าเราติดเครื่องยนต์อยู่นะ แล้ว ไดชาร์จมันทำงาน หรือไม่ทำงานเราก็จะรู้ละ โดยการเปิดฝาเติมน้ำกลั่นครับ แล้วก็ดูในช่องแผ่นธาตุนะครับ ว่ามันมีฟองผุดขึ้นมาไหม ถ้ามีฟองผุดขึ้นมาแสดงว่าระบบเรายังชาร์จอยู่ อันนี้แค่ดูแบบเบื้องต้นนะครับ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าชาร์จมาก ชาร์จน้อย หรือว่าชาร์จพอดี อันนี้ยังบอกไม่ได้ แต่บอกได้แค่ว่ามันชาร์จ แค่นั้นเอง ก็รถผมจอดอยู่ตรงนู้นเนาะ เอาออกไปวอร์มาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะ เดินไปเปิดฝาดูครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผมดับเครื่องไม่ได้ครับ เพราะว่าไดสตาร์ทผมสะพานไฟมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะสตาร์ทไม่ติดแล้วเดี๋ยวยุ่ง เดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานละ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู แล้วก็ให้สังเกตเอานะครับ คืออาจจะมองเห็นไม่ถนัดไม่ชัดนะครับ เพราะว่าส่องไปแล้วมันมืด แต่ว่าผมใช้หลักการนี้นะครับ หลักการของตู้ชาร์จ เวลามันชาร์จ เราไปดูครับ คือน้ำน้ำกลั่นมันจะเดือดเนาะ ขึ้นเหนือรอยขึ้นแผ่นธาตุครับ ในหม้อ คือเมื่อกี้ผมส่องให้ดูอาจจะเห็นไม่ถนัดครับ เห็นไม่ชัด เวลามัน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 ปุดขึ้นเป็นฟองครับ ก็จะดูลำบากหน่อย ก็วิธีนี้ก็ ก็คือ ลองไปเปิดดูได้ครับของใคร ที่เป็นแบตน้ำแบบนี้นะครับ ลองยืนดูครับ สังเกตดู ก็คือมันจะมีฟองผุดขึ้นมาครับ เนื่องจาก ไฟครับจากไดชาร์จครับ วิ่งเข้ามาที่หม้อครับ คือทำการชาร์จ ก็คือไฟกระแสกระแสจะวิ่งได้ก็คือต้องมีแรงดันครับ ก็คือมากกว่า สิบสอง โวลต์แน่นอนครับ โดยปกติตามหลักของมันแล้วมันควรที่จะอยู่ สิบสามจุดห้า ถึง สิบสี่ นะครับ ประมาณนี้ครับ พอมีแรงดันปุ๊บ มันก็จะทำให้ดันกระแสเข้ามาในหม้อครับ ทำการชาร์จ ตัวแรงดันจะทำให้กระแสวิ่งครับ ที่ผมเคยอ่านเจอนะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ลองไปสังเกตดูได้ครับ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเอาหลักการนี้มาจากตู้ชาร์จเนาะ ตู้เสียบชาร์จแยกครับ เพราะว่าผมสังเกตมาหลายครั้งแล้ว อ๋อ เวลามันชาร์จไฟเข้าหม้อคือน้ำน้ำกลั่นเนาะ มันจะเดือด สังเกตได้ครับ เวลาเราชาร์จด้วยตู้ครับ ผมก็เลยเอาหลักการเนี่ยครับ มาเช็คเบื้องต้นครับ กับรถรถไถของเราครับ ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากครับ ก็คือเปิดฝาแล้วก็ยืนดูครับ มันก็จะปุดขึ้นมาปุดขึ้นมาครับ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมวิธีนี้ แต่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้อะครับ อืม ถูกผิดยังไงก็รับไปพิจารณาแล้วกันนะครับ ว่ามันมันมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ติชมกันได้ครับ แนะนำกันได้ครับ ผมก็อาจจะพูดไม่ถูกซะทุกอย่างครับ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็ได้ครับ ก็มีอะไรก็เข้ามาแชร์หรือมาเม้นต์กันได้ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปทำงานอื่นต่อครับ แต่ว่าที่แน่ๆคงจะต้องได้รื้อได้สตาร์ทแน่นอนครับ เดี๋ยวคงต้องหาเวลาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ